สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องประแจปากตายนะครับ ประแจปากตายใช้สำหรับการขันน็อตนะครับ ใช้สำหรับการขันน็อต ให้แน่นและก็คลายน็อตให้หลวมนะครับในหน้าที่ของประแจปากตายนะครับ ลักษณะของประแจปากตายเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นประแจปากตายจะมีปากที่เป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับ อยู่ทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งด้านนี้กับอีกด้านหนึ่งจะมีขนาดเบอร์ที่ไม่เท่ากัน ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วแต่ว่าหัวน็อตตัวนั้นจะเป็นหัวน็อตเบอร์อะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ประแจเบอร์นั้นๆ ในการขันเข้าหรือคลายออกได้เลยนะครับ ประแจที่ผมนำมาให้ดูในวันนี้นะครับ ไม่เชิงว่าเป็นประแจปากตายซะทีเดียว เพราะว่ามันเป็นประแจที่เป็นประแจแหวนอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ประแจปากตายกับประแจแหวนอยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ แต่โดยปกติแล้ว ประแจปากตายที่เป็น ประแจปากตายเลยเนี่ยก็จะเป็นปากแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ เป็นรูปตัวอยู่ทั้งสองด้าน แล้วก็จะเป็นคนละเบอร์ แต่ที่ผมมีอยู่ ผมมีแบบที่ ข้างหนึ่งเป็นประแจปากตาย อีกข้างหนึ่งเป็นประแจแหวนนะครับ อันนี้เพื่อความสะดวก นะครับ ประแจปากตายนะครับ เป็นประแจที่ไม่ต้องการใช้แรงในการขันมากนักนะครับ เนื่องจากว่า จุดที่รับแรงของเขามีแค่2ด้านเท่านั้นนะครับ ผลิตจากเหล็กเหนียว เหล็กหล่อ เหล็กกล้านะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงและก็ทนกว่าเหล็กทั่วๆไปนะครับ ที่นำมาใช้ผลิตเป็นประแจ เนื่องจากว่าเราต้องใช้แรงในการขันหัวน็อต ซึ่ง ทุกส่วนของประแจก็จะรับแรง ซึ่งจะต้องมีความคงทนนะครับ แข็งแรงกว่าเหล็กทั่วๆไป ปากของประแจปากตายนะครับผลิตขึ้นมาให้ทำมุม 15 องศากับด้ามนะครับ เพื่อที่ว่าจะสามารถทำงานในที่แคบได้ ซึ่งโดยปกติเวลาเราทำงานที่แคบเนี่ย หลังจากที่เราหมุนหัวน็อตไปแล้ว พอถึงจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถหมุนหัวน็อตไปได้ต่อ เราสามารถพลิกประแจอย่างนี้นะครับ พลิกประแจกลับด้านเพื่อสวมไปที่หัวน็อตใหม่ แล้วก็ขันหัวน็อตเข้าไปใหม่ พอหลังจากขันหัวน็อตเข้าไปใหม่แล้วติดอีก เราก็พลิกประแจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ หมุนเข้าไปใหม่ ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ พอหมุนแล้วติดพลิกประแจ หมุนแล้วติดพลิกประแจ หมุนแล้วติดพลิกประแจ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราถอดหรือขันน็อตในที่แคบๆได้นะครับ ในการใช้งานนะครับ เราต้องเลือกประแจให้พอดีกับหัวน็อตนะครับ เลือกให้เหมาะสม เลือกให้พอดีกับหัวน็อตให้แน่นพอดีนะครับ ไม่ให้หลวมจนเกินไป เพราะว่าถ้าหลวมจนเกินไปเวลาเราขันแน่นอาจจะรูดได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้หัวน็อตเสียหาย อย่างตัวนี้น็อตล้อตัวนี้นะครับเบอร์ 12 ไม่พอดีนะครับ ผมต้องเปลี่ยน เราก็มาเลือกใช้ที่เบอร์ 14 ซึ่ง จะลงพอดีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะขันเข้าหรือคลายออกได้ ในการขันเข้าให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ในการคลายออกให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ในการขันเข้าหรือคลายออกนะครับ เราพยายามดึงประแจเข้าหาตัวเสมอนะครับ เพื่อป้องกันการลื่นไถลสมมุติว่าถ้าเรา หมุนประแจในลักษณะนี้ถ้าเราดันออกเกิดเราลื่นหลุดมืออันตรายจะเกิดขึ้นกับมือของเรานะครับอาจจะไปกระแทกกับ อะไรบางอย่างได้เพราะฉะนั้นในการ ใช้ประแจขันต้องดึงเข้าหาตัวเสมอนะครับดึงเข้าหาตัวเสมออย่าดันออกถ้าดันออกถ้าหลุดมือมืออาจจะไปโดน ได้รับอันตรายได้นะครับ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องดันไปข้างหน้านะครับแทนที่เราจะใช้มือดันไปอย่างนี้นะครับให้เราใช้เป็นผลักด้วยฝ่ามือแทนนะครับให้เราผลักด้วยฝ่ามือแทนซึ่งจะลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีที่หลุดมือลื่นไถลไปนะครับทีนี้เบอร์น็อตกับการเลือกใช้ประแจนะครับผมจะขึ้นเป็นตารางไว้ให้ตรงนี้นะครับท่านสามารถแคปหน้าจอไปดูได้เลยนะครับ